สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายจ้า วันนี้เพนอยู่สวนวัดนาริตะซังที่ญี่ปุ่นจ้า เที่ยวญี่ปุ่นค่ะ ที่จริงเพนก็อยู่ญี่ปุ่นมาได้20 ปีแล้วล่ะจ้า อันนี้แถวใกล้บ้านนะคะ วัดนาริตะค่ะ นี่นะจ้าใบสีเหลืองๆที่เฮาเห็นกันอยู่ก็คือต้นแปะก๊วยเด้อจ้า แต่ก่อนต้นเพิ่นก็จะเป็นสีเขียวนี่ล่ะจ้า พอเข้าฤดูหนาวก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอร่ามสวยงาม เห็นบ่จ้าอยู่ถนนก็เริ่มหล่นเริ่มร่วง แต่ก็เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งเด้อจ้า สวยงามมากเลยค่ะ เขาก็มีหมากมีเม็ดเด้อจ้า เม็ดเขาก็สามารถกินได้เด้อจ้า ล้างดีๆเอาไปขั่วแต่ว่ากินข้างนอกนี่จะเหม็นคักจ้า แมลงก็จะไม่มาอยู่ใกล้ เขาจะเป็นต้นที่แมลงไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบกิน แต่ว่าแมลงเป็นคนก็บ่มักละจ้า แต่ว่าเวลาขั่วน่ะแซ่บคักเด้อจ้า ขั่วออกมาญาดกันพุ่นละจ้า สวยงามบ่จ้า นี่ล่ะต้นไม้ต้นใบสีแดงๆก็จะเป็นต้นเมเปิลนะจ้ะเมเปิลหรือว่าต้นทางนี้เรียกว่าโมมิจินะคะ เห็นบ่จ้ะสูงสูงสูงเด้อจ้ะต้นกินนางสูงใหญ่ ส่วนมากคนปลูกก็จะเฒ่าหมดแล้วล่ะจ้ะกว่าจะได้20 ปี 40 ปี 50 ปีเนาะจ้ะพวกเจ้าก็คิดเบิ่งเอาโลดจ้ะจ้าคนปลูกก็จะนู่นล่ะจ้าหัวงอกหมดแล้วล่ะจ้าปลูกไว้ให้ลูกหลานได้ชมความสวยงามนั่นแหละจ้า ทีนี้พอถึงคราวลูกหลานเฮาก็ปลูกขึ้นใหม่อีกแบบนี้ล่ะจ้าเป็นหมุนเวียนเนาะจ้าทำให้โลกสดชื่นสดใสสร้างสีสันให้โลกได้สวยงามเนาะจ้าธรรมชาติใบไม้เปลี่ยนสี เติมสีสันให้ธรรมชาติสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยทุกฤดูล่ะจ้ะหันว่าเรื่องธรรมชาติเนาะจ้ะสดชื่นมายามใดก็สดชื่นอากาศหนาวๆก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่า มีความสดชื่นอยากออกบ้านปกติอากาศหนาวจะบ่อยากออกบ้านละจ้ะแต่ว่าความสวยความงามเฮาก็อยากมาเชยชมเนาะจ้ะส่วนความสวยงามตอนนี้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะเยอะคักละจ้ะนักท่องเที่ยวเยอะหลายโอ้ยเหงื่อข่อยก็แตกแล้วล่ะจ้ะข่อยเลยได้มาพากย์เสียงใหม่ล่ะจ้ะหอบจ้ะเดินขึ้นเขาเนาะจ้ะที่จริงเราก็อยากเอาเสียงธรรมชาติมาฝากนะคะ เนี่ย สวยงามจ้ะนี่ตรงไฮไลท์ตอนสุดท้ายเด้อจ้ะนี่ตรงนี้จ้ะนี่ไฮไลท์จ้ะเพนชอบมากเพนมาบ่อยๆชอบความสวยงามเด้อจ้ะตรงนี้ไฮไลท์มากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเพนจะมาจบคลิปอยู่ต้นกินนางหรือต้นแป๊ะก๊วยสวยๆใหญ่ๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่บ้านอยู่ในญี่ปุ่นจ้า เพนก็ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยสวยไหมคะทุกคน สวยมากมีความสุข happy กันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ สวยไหมคะทุกคน ชอบก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ